เก็บพริกไปกินหน่อยนะคะ วันนี้ผัดขิง มันแดงอยู่เม็ดเดียวอ่ะ นอกนั้นยังเขียวอยู่เลย เนี่ย พริกเต็มต้นเลยค่ะ จะตัดกิ่งก็ตัดไม่ได้ เพราะว่าเขาออกต่อออกต่อเลยอ่ะ เนี่ย ทำอะไรคะเชฟวันนี้
ไก่ผัดขิงค่ะไก่ต้มค่ะ
เมาแน่ใช่ไหมคะ เมาแน่ ถ่ายให้เห็นเลยค่ะ น้ำมันใช้น้อยๆ อันไม่ต้องกระตักออก เพราะเดี๋ยวมันไก่มันออกอีกพอละกระเทียมเจียวในโชค ใส่ได้เลยค่ะ
มีประโยชน์นะ
ใช่จ้ะ มันจะแพงกว่าเขาหน่อย
ใช่ จำได้
น้ำมันพืชอย่างอื่นมันจะอันตรายเพราะเขาใช้สารเคมีที่ทำให้ไม่เป็นไขอ่ะ เป็นอันตรายต่อเส้นเลือด น้ำหนักเชฟยืนยันคุณภาพอาหารนะคะ
ดูหน้าได้เลยค่ะ
<laughs> ยิ่งอากาศร้อนแปลกนะ คนจะยิ่งหิว
หิว
อ่ะ โอเคค่ะ ผัดเนื้อสัตว์ให้สุกแล้วเราค่อยเริ่มปรุงนะคะ เคล็ดลับ พอเราจะเริ่มปรุงปุ๊บเราก็จะหรี่ไฟลงหน่อย ทยอยปรุง
ทีละนิดปรุงไปแล้วก็ต้องคอยกิน
ทยอยใส่น้ำปรุงไปทีละอย่างจนกว่าจะครบ ถ้าเครื่องเนื้อสัตว์ยังไม่สุกเราอย่าเพิ่งปรุงค่ะ ใส่ประเภทน้ำก่อน 2 ช้อนโต๊ะ อิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะ เพราะอิ๊วขาวเขาเค็มน้อย กะวนๆก็ได้นะ แล้วแต่ มันไม่จำกัด บางทีมันตวงไม่ได้
อ่ะ
ให้ทั่วๆอีก หมดขวดเลยก็ได้ เพราะมันเหลือนิดเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโลตัสเป็นไร จดใส่ร้ายแม่ไว้แล้วกัน จะได้ไม่ลืม เดี๋ยวลืมอีก
เอ้าใครบอกละลืมอ่านอีกต่างหาก <laughs> เห็นไหมว่าน้ำไก่เขาจะออกเยอะ เราจะไม่รีบเติมน้ำ
โหน่ากินแล้วอ่ะ <laughs> แม่ เอาขึ้นเลยได้ไหม
หิวจัดเหรอ
หิวจัดเลย
รอสักครู่นะ
เค็ม อีกรอบนึงแม่
พอละ พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวคนผัดจะเมาก่อน
กลิ่นแรงมาก
คนให้ทั่วแล้วลองชิมดูสิคะ ว่า ความเค็มระดับนี้พอหรือยัง แล้วก็หอมหรือยัง White whisky Thai white whisky
มันจะหวานจะหอมอีกแล้วเนี่ย
โอ้โห ขิง หอมแดง พริกใช่ไหมคะ
ค่ะใส่ลงไปให้หมดเลยโอ้ย
ใส่ให้หมดเลยค่ะ กวาดให้หมดเลยค่ะ ช้อน
ขอน้ำหน่อย
ช้อน นั่นแหละ น้ำร้อนนั่นแหละ บำรุงภายในตับไตไส้พุงให้หมดเลยค่ะ
ของอร่อยอยู่ตรงนี้ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้
จะเพิ่มความแดงด้วยซีอิ๊วดำก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เห็นไหม ซีอิ๊วดำมาช่วยหยอดได้ มันจะเป็นอาหารจะเป็น สีมันจะ เขาเรียกว่าออกเหลืองอะใส่ไปเลย ทีนี้ลูกลองคนดู สีมันจะไม่จืดจืด
อืม
สีมันจะแดงทองเหลืองๆคือตามปริมาณที่เราจะใส่อะเราคนดูถ้าเรา
สีเหมือนเส้นผัดซีอิ๊วเลยนี่
ยังไม่พอใจเราก็เติมอีกได้ อันนี้คือซีอิ๊วหวานใช่ไหมคะ
อืม
ลืมส่อง หมดจะยืนดูบางทีอ่ะ ผงนัวนะคะ ใส่หลายแซ่บหลาย
แค่นี้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวผมร่วงค่ะ
น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนในชามนะคะ ได้เลยค่ะ ค่อยๆคนค่ะ สีทองเหลืองอร่ามน่ากินมากเลยวันนี้
สูตรนี้
เดือดปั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 ดละ ร้อนไหมคะเชฟ โอ้โหเย็นเนาะ
อืม
อบ
เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
เย็นหรืออบอุ่น บรรยากาศในครัว
แม่นะจะบอกว่ากลิ่นขิงครั้งนี้คือแบบใช่อ่ะมันคือผัดขิงเลยอ่ะ ไม่ใช่แบบว่ามีแค่นั้นอ่ะ
นะคะเชฟต่อไปอะไรคะ
อ่าต้นหอมค่ะ
จัดไป ต้นหอม ปิดท้ายแล้วนะคะ ได้กินของแซ่บแล้ววันนี้
หากินที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะบอกเลย ไปค่ะ
เอาเลยถมเลย ถมให้มิดเลย ต้นหอมเขาสะดุ้งง่ายใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
สุกง่าย โอ้โห เห็นไหมว่าใส่ซีอิ๊วดำอ่ะ มันจะทำให้สีเหลืองทองน่ากินขึ้นคนละสีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรสีมันจะจืดๆนะแม่
ออกขาวก็ออกเหลืองทองทอง โอ้เจริญอาหารข้าวหมดหม้ออีกแล้วเมนู เชฟจัดให้ เชฟคนสวย นี่ไง เชฟคนสวย
น้ำหนักขึ้นแล้วค่ะ
<laughs> ทำไปแก้มแดงไปเพราะอากาศร้อน
ร้อนค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูอุณหภูมิสิ เท่าไหร่ โอ้มาแล้วค่ะ อืม อืม อืมแม่เจ้าประคุณรุนช่อง
สุดยอด
ราคาเท่าไหร่คะตีซิชามเนี้ย
300ค่ะ
โอ้โห เพราะว่าไก่พร้อมเครื่องใน1 กิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไหนจะขิงไหนจะพริก
อืม
ใช้น้ำมันมะพร้าวผัดด้วยนะคะ
อืมสุดยอดค่ะมาทานข้าวกันค่ะเดี๋ยวไปเรียงต่อกัน เอา อืม มีอะไรบ้างคะ นี่ค่ะ ไก่ผัดขิงใส่เหล้าค่ะสีทองอร่ามเลยวันนี้หยดซีอิ๊วดำลงไปเพื่อให้มันเป็นสีทองอันนี้อะไรคะ
ต้มยำหัวปลี
ต้มยำหัวปลีผัดบรอกโคลี มีผัดกะเพราไก่ นี่ ผัดมะเขือยาวค่ะ ใส่หนังหมูของโปรดของบ้านเรา ลุย อืม เจ้าประคุณรุนช่อง อืม อืม เลือกเอานะปิงปอง แต่ไม่มีกระดูกเลย
คุณนายบอกว่ามันไม่ได้เป็นผัดขิง เหมือนที่แบบเรากินตามตลาดอ่ะ เออ